ອ້າ ກຳ
ດັງ ໆເລີຍ ຈານພົງ.
ເອົາຄະແນນແລ້ວຕີລົງເລີຍ.
ມວຍວັດ
ຕາຍເລີຍເວີຍ.
ເຂົ້າ. ໂອ້ຍ ງັດແຮງນີ້.
ໂອ້ ຈິງດາບ
ພັນອອກເນາະ ເງົາໄມ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ເດ້.
ປັ້ນໂຊກເລີຍ ດູນຳ ມັນຫາກນີ້ເນາະ.
ນີ້ ໂອເຄ ຂອງດີ.
ຕອມຂວາມແລ້ວ ຂວາມແລ້ວ ຕອມຂວາມ.
ເຮີ້ຍ ລຸກຂຶ້ນເບິ່ງກວ່າກຳມະການ.
ຖືກເນັດທາງນີ້.
ມັນບໍ່ໄດ້ຂວາມ ເປັນຫຍັງເລີຍ ມວຍອັນ
ເຮີ້ຍ ເດ້ ເວີຍ
ນີ້ກໍ
ລູກເສີມ.
ນີ້ ເນັດນ້ອງ
ປະໝາດ.
ຕັ້ງໃຫ້ຫຍັງບໍ່ ເຈດຕະນານີ້ເດີ.
ສົ່ງ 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 ສົ່ງ. ອອກ ອອກ ສ່ຽວອອກ.
ໂອ້ ເກມເທົ່າໃດວະ?
ອອກ ອອກ.
ໃຫ້ເວົ້າ ເຮັດມາຢູ່
ຢ່າໃສ່ນະ ແອ ເກີບຫຼຸດໄປໃສ່ຫົວເຂົາໄດ້.
ຮ້ອນໆ ແລງ ຮ້ອນແຮງລະບໍ່.
ໂອ້ຍ
ນີ້ເຂົາເສີບໃຫ້ຈຳທີມແຕ້ມເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ ໂອ້
ເຮີ້ຍ ຫຼອກອີກ.
ເຮີ້ຍ ເຈເດ້ເວີຍ. ເອົາ ເອົາ.
ເຫັນສິເບຍມັນໄກ່ ໄກ່ອັນເປັນແປນມາຄືວ່າ
5-6.
ສຽງກັນ
ຈະປອງ ລົງນີ້
ເອີ ຢ່າງນີ້
ໂຊຊູຊິນະ.
7 ເທົ່າ 6 ເທົ່າ.
ເລິກແລ້ວນະ
ກິນຂ້າວເມື່ອນະ.
ໂມນີ້ຕັ້ງກິໂລປະລີ ປາກາໜວດເວົ້າໂຕ້ເຈົ້ານີ້ເວົ້າດັງເຈົ້າ ໂມນີ້ຕັ້ງກິໂລປະລີ.
ເອົ້າ ລົງທີ່ເລີຍ. 8-6.
ບໍ່ ມັນບໍ່ ບໍ່ຈັກ ບໍ່ຈັກ ເຄີຍຫຼິ້ນ.
ທີ່ດິນເຕັມ
9-6.
ຮຽກກັນເບິ່ງເບິ່ງລະ.
ເອັດ ກຳໂຕດ.
ເກັ່ງກວ່າໝູ່ເລີຍ.
อยากคะแนนและเอาจริง
เฮ้ยมึงก็เอาแบบยุ้มเด้มึงก็บ่ได้เป็นนะครับ บอกว่าดามใส่คิ้วแบบ
เตะมันได้เตะได้กับเขาเนาะ
ยินกรก็มา เอาแบบได้กับ เอาเรื่องมา
นี่
แล้วเตรียมโตอยู่นะ
เบิดเลย
เกมเจ้าเอสบอก
เช้าเอ็ดเช้าเอ็ด
เฮ้ยชิวบนแขกเอาไหม
บล็อกสามยังบ่อยู่เลย
เอาตัดให้
แกดอกบุญพ่อ
เสียกูเลยเบอร์โซ่ด้วยอ้าวเสียด้วย
กูกำลังหลา
เสียกู
ได้คะแนน
ไปเขาเก็บนะ
เต็มเลย
เจ้าหน้า
โอ้หน้าโอ้หน้าง่ายแล้ว
นิ่ง
ยมมันน่าสนอง รักครับ
บอกเลย
ถึงบล็อกเลยถึงบล็อก
เอ้า
งามเลยลูกเนี่ย
เอาให้มันตกได้บ่
อ้าวอาจารย์เราไม่เคยเกิด
เกมได้นี่เข้าไปได้ไหม เข้าไปไหมของเรานะโอ้ย
เท้าเส้นผมสองเส้น
เตะใส่กูนี่นะชู เตะใส่มันกูเตะมัน
ไปเอาแล้ว
ว่าก็ได้ร่วมเยอะเนาะ
การแน่ลูกหนึ่งเฮ้ย ลูกหนึ่งอ่ะ
อัพไปยังเนี่ยอัพไปยัง
เอาช่องลูกแค่ควันตาน่ะ นั่นเดียวลูกก็นั่งเบิ่งมันขึ้นบ่ทันได้ภาพซ่ามาบ่ได้น่ะ
อโนอโนปลาหัวเตะเด้อดูฟอร์มเด้อ
ล้างเลยล้างล้างเลย
เชียงเป่า
1-0บ่แห้ง
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ย่องมันมีอุ้ย
เขียวได้ชูเบิ่งได้ดูเขียวได้
หล่อแล้วขนาด ໂອ້ແມ່ຄືນແລ້ວ
ໄດ້ต้องลุกเดี๋ยว
โค้ชเอกนี่นะ
ย่าใส่เกือบแล้วลูกเตะ
โค้ชได้อาจารย์ต้องชุบนะ
โอ้ย
สองยุคญี่ปุ่น
เซนเซอร์
เมืองร้ายเลย
ชึกเบิ่งร้ายไม่ได้ฝึกชึกเดี๋ยวนี้
อนุอยากโจ้สเต็ปเลย
ตีได้เวิร์ดของเรา
อะไรไปเลย
ปัดปอกนี่นี่ปอกเดียวนะเบิ่งนี่
นักกีฬา
ข้าชวนไปเหรอเห็น
เว้ย
เจ้าว่าสิออก
แต่งใคร
เลื่อน
นี่เบิร์ดบ่มาสวน
มันอยู่โชพิโนคุณเอ้ย
เตะแม่
ยังเห็นอ่านอยู่เฮาลงจงกลุ่ม
หนึ่งก็ได้เลย
แตกรุ่น
ยังเฮ้ยเป็นอ่าน
นี่ได้วะอนุ
เรียบร้อยเลยนะ
มิโน
มิโน
มินามิโน
มิโนต้องมีอยาก
มันเพียกจู้เลยเพียกอ่ะ
มึงแบบพอดไปนะ
เอ็มวายมิสเตอร์อ้าวนู
เฮ้ยบุกว่ะ
ข่าวนู่นนี่ที่เอ็น
มิสเตอร์กับเอ็มอาร์มิโน
เวท
เอ็มอาร์บ่แม่น
มีแต่เห็นมัน
เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว
รอเสียชื่อหัวหน้าเป็ดชื่อกระตีชื่อพี่กระตีเลยตามกระตี
เอาไปเสียมือ
ตั้งให้พละอะไรตั้งให้
เฮ้ย
จักสิพันเอานะอู้กินที่นี่บุรีสิพันกินมากินเต้นอยู่ไสแฟน
เราไปกินบุฟเฟ่ต์
เฮ้ยให้พ่อบ้านเลย
ว้าวจะเกิดตั้งบ่เป็นเลย
เฮ้ยอนุมันจิกา
ตามโพดตามโพดเฮ้ยตามโพด
อโนเริ่มเลยเริ่ม
มีโนต้องมีแยะ
แห้งมันบ่ความ
แม่มันบอกความแล้ว
คนที่
หายโมยูนหายโม
นี่ว่าตีแตกเฮ้ยว่าตีแตก
หัว
เก็บหน้าเฮามีน้ำใจอยู่ไกล
บ้านบ้าน
เลยพ่อบ้าน
แว่แว่บ้านบ้าน
อุ่นอุ่นอุ่น
เมื่อละเกิน
เฮ้ยลูกเขา
ยุ่นใส่หัวบักชงจะได้
โอ้ผู้ดีได้กว่าหัว
โอ้ดีกุลบาล
ເຮັດງາມເລີຍ.
ເອີ ຄົນລະລູກ ຄົນລະລູກ.
ຄັນບລັອກ
ຄົນລະລູກ.
ແບັກ ກູໄດ້ປັ່ນມັນ
ແຕ່ສຸດທ້າຍກໍຊິລົງດອກ.
ຍັງມີເຕະອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂຕແທ້ເນາະ.
ຈຸໄປຄືສູນເຟີນີເຈີນີ້ ເອີ ກໍກັນຢູ່ສອງຄົນ.
ໄດ້ລົງຢູທູບເບີນີ້ ຢູທູບເບີຖ່າຍຄລິບ ອັດຄລິບ.
ຢູທູບເບີ
ຂາກ້ອງ
ນ້ອຍຢູ່ດອກ ເສັດ 14 21.
ອອກ ຊື້ເສັ້ນຜົມເສັ້ນໜຶ່ງ.
ເຂົ້າໄປໂລດ ມຶງເຂົ້າແທນກູນີ້ ແມ່ເຂົາຈັບນີ້.
ເວີຍ
ເຂົ້າແລ້ວດຳ.
ເຂົ້າໄປຊິວ.
ຢ້ານຫຍັງນະ ເຕະຫຼິ້ນນີ້
ຊິວ ເຂົ້າໄປໂລດນະ.
ເຂົາໜ້າໂຊສະເຕັບມັນຈັກສີ່ຫ້າລູກ.
ໃຫ້ແວ່ຈັບໃຫ້.
ມຶງຖ້າເຂົາເຕະກັບຫ້ອງກູກໍໄດ້ມາ.
ໄດ້ເຂົ້າອີກຈັກບໍ່?
ເຕະແລ້ວຍັງ
ຈັກເຂົາຊິຊະນະ.
ເອີ ຊະນະ ເອົາ ມັນຊະນະເດີ ຫາຍ ໂຊຂີ້ໝູ
ແພ້ກໍໄດ້
ໂຊຂີ້ກາກັບໝູ.
ແພ້.
ອໍ ຊະນະບໍ່?
ໝູຊະນະກໍເລີຍສອງລູກ ເຂົາກໍໝູບໍ່ ຄົນລະລູກ.
ເຂົາເຈັດ ເຮົາເຈັດນ້ອຍ.
ແລ້ວ
ມັນຢາກໄປແຕ່ລູກຕົວມັນຕົກນີ້.
8-2.
ໂອ້
ເອົາເຂົ້າບ້ານນັ້ນແຫຼະ ຮຽບຮ້ອຍ.
ຍອດ
ຢອດ ຢອດ ຢອດ.
ລູກອອງລີເລີຍ.
ເບື່ອລູກເລີຍ.
ເອີ ຕີກັນເລີຍ.
ເອົ້າ ເອົ້າ ເອົ້າ
ກະຖືກຢູ່ບໍ່?
ກູເບື່ອທ່າເລີຍ.
ເຕະແຫວະ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ສາມ.
ກຳແບັກເອົາເລື່ອງເລີຍ.
ເກົ່າ
ລູກຍັງບໍ່
ລູກປັ່ນຄວາມເນັດ.
ເຫຼືອສອງໃຫ້ລູກແຝດ.
ສີ່ ແປດ.
ລູກດຽວ ລູກດຽວ.
ເອົາລູກດຽວ ໂອເຄ ທີ່ຫານີ້.
ລູກດຽວບໍ່ໄດ້ເຕະ.
ເຮີ້ຍ ດຳເອົາ ບໍ່ຕ້ອງຢອດເດີ.
ເອົາຕໍ່ໃຫ້ແວ່ຢູ່ນີ້.
ເວ້ຍຜິດ.
ປິດ ປິດ ປິດ.
ນີ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຕໍ່.
ເອີຍ ເອີຍ.
ອະນຸບາບ.
ຈັກບໍ່ອະນຸໄກ່ຕອກ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ລີລາໄດ້ກັບມາ.
ເກມເນາະ.
ໄປອີກ
ໄປອີກໄດ້.
ກະຕ່າຍ.